คนละครึ่ง plus กำลังเปลี่ยนแปลงการช้อปปิ้งของคนไทย แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีจุดบริการพิเศษเพิ่มขึ้นในวันนี้ ธนาคารกรุงไทยได้เพิ่มจุดบริการพิเศษสำหรับแอปพลิเคชัน เป๋าตัง และถุงเงิน ในโครงการ คนละครึ่งพลัส วันนี้ 19 ตุลาคม 2568 เพื่อให้ความสะดวกแก่ประชาชนและร้านค้าที่ต้องการเข้าร่วมโครงการนี้ โดยมีสาขาทั่วประเทศรวม 67 สาขา เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.นี่คือโอกาสที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนเป็นร้านค้าหรือติดตั้งแอปพลิเคชัน เพื่อร่วมโครงการที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่คุณคงจะพลาด วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเปิดจุดบริการพิเศษ หากคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือติดตั้งแอปพลิเคชันอย่าพลาดโอกาสนี้ คุณสามารถตรวจสอบสาขาที่ให้บริการได้ที่เว็บไซต์ www.konlakrungplus.com นอกจากนี้หากคุณยังไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยคุณสามารถเปิดบัญชีได้ที่สาขาภายในห้างสรรพสินค้าเช่นกัน สำหรับผู้ที่สงสัยว่าคนละครึ่ง plus คืออะไร นี่เป็นโครงการที่ร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยให้สิทธิประโยชน์แก่ผู้บริโภคและร้านค้า โดยผู้บริโภคจะได้รับเงินคืน 50% ของจำนวนเงินที่ใช้ชำระค่าสินค้าหรือบริการแต่ไม่เกิน 150 บาทต่อครั้ง และไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนในขณะที่ร้านค้าจะได้รับเงินคืนจากภาครัฐเพื่อชดเชยค่าใช้จ่าย แต่ที่น่าสนใจคือมีบางคนอาจเห็นว่าโครงการนี้อาจสร้างความไม่เท่าเทียมให้กับร้านค้าเล็กน้อยที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ หรือว่าจะสร้างภาระต่องบประมาณของรัฐบาลในระยะยาวคุณคิดยังไงบ้าง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้เลย รายละเอียดสาขาที่ให้บริการพิเศษ ภาคกลาง นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี สมุทรสงคราม สระบุรี นครนายก ภาคเหนือ เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน พะเยา อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร ชัยนาท อุทัยธานี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ เลย นครพนม สกลนคร หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ ภาคตะวันออก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี สระแก้ว ปราจีนบุรี ตราด ภาคตะวันตก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ภาคใต้ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา นราธิวาส ยะลา สงขลา หากคุณต้องการอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับแอปพลิเคชัน ถุงเงิน หรือวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านั้น สามารถอ่านได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ร้านค้าไม่พบปุ่ม คนละครึ่ง plus ในแอปถุงเงินต้องลงทะเบียนใหม่ไหม แอปถุงเงินไม่ขึ้นแบนเนอร์ คนละครึ่ง plus กรุงไทยเฉลยวิธีแก้ ร้านค้าเก่าคนละครึ่งเฮไม่ต้องสมัครคนละครึ่ง plus ใหม่แค่กดปุ่มนี้